โอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศ วังเวง ขออภัย <laughs> โอ้ย หิวข้าวก็หิว เพิ่นเผาบ่ทันแล้วแหมพี่น้องค่ะ ขออภัยเด้อ แบบมีเสียงบรรเลง บ้านอยู่ใกล้วัดเป็นจั่งซี้ล่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ <laughs> สวบ Sitting and say hi to all my friends from around the world นะคะ เมนูมื้อนี้พี่น้องขา ตำถั่วกุ้งสด แล้วก็แกงป่าแกงดงนะคะ bean ส้มตำ with shrimp, fresh shrimp and some vegetable curry กุ้งเด้งๆ พี่น้อง ครับ นี่ก็ บ่มีอิหยังมันสามารถหยุดยั้งความหิวของคนได้
หน้าคนที่เขา
<laughs> ฮอดบ่มีแดดติ
อันฝนตกเขาใส่ฮอดหมวกกันน็อกไว้กลางฮอดฮ่ม
ผู้ใดอ่ะ
แม่น ไอ้พ่อใหญ่
สั่งแล้วเหรอ
นั่นนะ
แกงป่าทะเล แกงทะเลอยู่ป่า ผักหลายๆ พี่น้องเอ้ย
ว่า
นั่งดีๆ ช้าๆ ค่อยๆ
เอาแซ่บนำกันพี่น้องค่ะ เรื่องใหม่เครดิต ก็ลมเย็น ตลาดนัดภูกระดึง ที่จริงสั่งมาอีกอย่างหนึ่งอยู่ แต่ว่ากินบ่หมด <laughs> ก็เลยเอาไว้ให้คุณพ่อกินยามมื้อแลง สั่งอัน ปลาทอดคลุกเครื่องลาบมากพี่น้องค่ะ สดเด้งดีมาก กุ้งวันนี้ มันมีตลาดนัดบอกหรือว่าไง
แม่นมีตลาดนะ
เด้งดีแห้ง
อ๋อ เจ้าของอยู่คนนึง อยู่ที่คุณเนี่ย
แกงป่าก็เลิศ
เล่นเขา
ต้องหันไหน
นั่นไหน
ต้องหันไปกินอะไร
นั่นไหน
นั่นที่บอก วันที่สี่นั่ง
ของมันสดมันเลยแซ่บพี่น้อง น้ำฉ่ำๆ เรื่องคนถาม ไม่ยีสวบแล้วกินหอดหางกุ้งบอกสันแมนจ้ะค่ะมันสดเนี่ย คอยยำหางกุ้งเลยย้ายสำนีนึงค่ะ ตั้งแต่เจ้ากินหน่อไม้เจ้ายังกินหางมันกินกุ้งก็กินหางมันน้ำยาย
ว่ามีตัวไม่มีเขียว
กินแล้วก็เอฟสวยหน่อยนึง
อะไร โอ้ย รอบแรกนะ ตัวเห็นนิดนึง แล้ว ตั้งหลัก หัวแล้ว
เนี่ย
เอาเลย มาเขาสลับนี่ เขาอะไรนะ นี่ไล่ไม่ใส่ให้ ก็เลย แล้วบอกให้ เลยไปกวนกัน ไปไล่ว่า
อืม
ว่า มาตรงนั้นไม่ใส่มันจะทำอะไร
ไม่สนใจเขาหรอกลูกชาย ไม่ต้องถามหา น้ำเบิ่งอ่ะ YouTube ช่องอหย่างบุ
บอกว่า นั่งอยู่ หมกปาก
ทักทายพี่น้องบ่เนี่ย ฮะ น้องวินมาทักทายพี่น้องบ่ แล้วโลด วินวิน he not mind of me he not care of me and you too <laughs> he not care both of us because he watch YouTube
ตอนงานมาหาเวลา
คันได้เบิ่งอันโทรศัพท์แล้ว ปานกบเขาง่ายแม่เอ้ย
ไปมันสิล้มอย่าไปยืนจังซั่นลูกอย่าไปขอประตูเถอะมันล้ม
อยากนอนนั่น
นอนกับบ่นอนหรอก คืนน่ะ
ดูสิ
เป็นไง
จังใดก็บ่นอน
บวมอยู่
<coughs>
6 โมงตี 2เลย มันยกเลยได้ตี 2นี่อะไร เออโทษเลยนะ ร้านมันเมา
กินแบบเมาเด้อกินข้าวไปแต่ว่า กินข้าวก็ไปนั่งกินข้าวนะ
บ่
กินข้าวกินข้าวอยู่นี่จานนึงบ่ถ้วยนึงไปแล้วกินข้าวเจ้าไปถ้วยนึงแล้ว
ว่าน่ะ ว่าน่ะ
เออตอนทุ่มกว่าๆนี่
เอาเข้ามา
มื้อแลงเนี่ย
อืม
สิอบเศร้าหน้าเศร้าหลังอีกก่อน
ก็ ลงไป ลงไปหันก็ไปกินมาก็ กินข้าวผัดกะเพรา ถ้าจะกินข้าวกับก้อย
เขาแซ่บตำบักทั่ว คำพูดอะไรอยากไปกินตามห้อย บอกร้านใดเด้อค่ะสูตรไม่ใช่สวบบางทีนะ แซ่บ สูตรไม่ใช่สวบ รสชาติไม่ใช่สวบ น้องเขาจัดให้เลย เผ็ดเปรี้ยวเค็มอลัง อร่อยจริงๆไม่ตัว ฉันมาเป็นเซียวเธอสาวฉันมาตัวเธอหรอก อ่อนซอนมากเลย อร่อยมาก ฉันอ่อนซอน ตำหัวฉันแซ่บ จงไว้สบู่ท่าจากตัวกันมันเหลือตัวนึง เราจะเยอะจอยอยากซิม ของอิ่ม ช่ำเป็นมีน้ำใจ ไปก่อนพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมอิ่มแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แชร์ให้นำ